ท้องจะลำบากถ้าหากว่ากินอาหารที่ย่อยยาก การทานอาหารที่ย่อยง่ายๆนะครับก็มีข้อดีหลากหลายประการเลยครับโดยเฉพาะในด้านของสุขภาพนะครับเมนูย่อยง่ายยอดนิยมอันดับหนึ่งนะครับข้าวต้มนั่นเองครับโดยเฉพาะข้าวต้มปลาครับเบาไม่มันเนื้อซุปก็อ่อนนะครับช่วยระบบการย่อยแล้วก็ยังให้พลังงานพอเหมาะด้วยครับ เมนูวันนี้เรามาทำข้าวต้มปลาครับ สวัสดีครับลุงน้ำทำครัวครับรายการสาระเมนูอาหารทำกันง่ายๆจับนั่นผสมนี่นะครับแป๊บเดียวได้เมนูอร่อยๆมาทานกัน ก่อนจะไปสาระเมนูอาหารทำกันง่ายๆแล้วก็ทิปดีๆอย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับแล้วกดกระดิ่ง เพื่อวันหน้ามีคลิปใหม่ๆจะได้เตือนกันด้วยเรามาเริ่มดูองค์ประกอบของข้าวต้มปลากันเลยครับ อย่างแรกนะครับก็คือตัวเนื้อปลาครับวันนี้ก็แยกมาเรียบร้อยเลยเป็นเนื้อปลานะครับที่แล่มาเรียบร้อยแล้วแล้วก็ตัวกระดูกปลานะครับซึ่งมีหัวปลาหางปลาอยู่ตรงนี้เลยครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็แยกกันเพื่อที่ว่าจะเอาตัวกระดูกปลาเนี่ยไปทำน้ำซุปก่อนและส่วนตัวเนื้อปลาเดี๋ยวเราจะมาแล่กันเพื่อที่เอาไปผัดทำเป็นข้าวต้มนะครับ ในส่วนที่จะมาทำเป็นน้ำซุปเพื่อต้มกระดูกปลานะครับก็มีองค์ประกอบหลายอย่างครับอย่างเช่นตัวกระเทียมนะครับก็อาจจะใช้กระเทียมสัก5หัวนะครับทุบให้เรียบร้อยแล้วก็ขิงครับขิงประมาณสัก 2-3 แง่งก็ได้นะครับก็นิดนึงก็ซอยๆมาเป็น 2-3 แว่นนะครับแล้วก็ตัวรากผักชีเดี๋ยวก่อนใช้ทุบๆให้เรียบร้อย 3-4 รากแล้วแต่ความใหญ่ครับพริกไทยดำประมาณสัก1ช้อนชาแล้วก็เกลืออีกประมาณสักปลายช้อนก็ได้ครับเพื่อช่วยลดความคาวของตัวกระดูกปลาครับ หลังจากได้น้ำซุปเรียบร้อยแล้วนะครับตัวเนื้อปลาเราก็ต้องมาทำให้สุกก่อนเช่นกันครับเราจะมาเจียวตัวหอมแดงก่อนนะครับประมาณสัก 4-5 หัวก็ได้นะครับแล้วก็ตั้งฉ่ายนะครับเจียวไปด้วยกันจะได้หอมๆเพื่อก็ปรุงรสด้วยตัวซีอิ๊วขาวนะครับกับเนื้อปลา และที่ลืมไม่ได้แน่นอนก็คือตัวข้าวต้มครับตัวข้าวต้มนี้ก็ทำง่ายๆครับหุงข้าวให้สุกเรียบร้อยแล้วก็เติมน้ำเข้าไปแล้วก็อุ่นมันในหม้อหุงข้าวเนี่ยนะครับง่ายๆเลยทีเดียวก็จะได้ข้าวต้มแบบสวยๆขึ้นมาไม่ต้องต้มตั้งแต่ต้นนะครับวิธีนี้ง่ายกว่าเยอะเลยทีเดียว และสุดท้ายนะครับเมื่อได้ทุกอย่างเรียบร้อยแล้วก็จัดการแต่งหน้าด้วยกระเทียมเจียวแล้วก็ใบผักชีนะครับเพื่อที่ว่าจะได้สวยงามยิ่งขึ้นแล้วก็หอมยิ่งขึ้น ดังนั้นเมื่อถึงตรงนี้แล้วตั้งหม้อเตรียมต้มน้ำเพื่อต้มกระดูกปลากันครับเพื่อเร็วขึ้นครับผมชอบต้มน้ำไว้ก่อนมันจะได้ลดเวลาของการต้มน้ำในหม้อนะครับ ตอนนี้เมื่อน้ำเริ่มร้อนเรียบร้อยแล้วนะครับก็เริ่มใส่ทุกอย่างที่เราเตรียมไว้ได้เลยครับเริ่มที่เกลือก่อนครับ เม็ดพริกไทย กระเทียมนะครับกระเทียมที่ทุบเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ขิงนะครับตัวขิงที่ฝานเรียบร้อยแล้วเช่นกันครับสำหรับตัวรากผักชีนะครับอย่างที่บอกไว้ก็อย่าลืมทุบหน่อยแล้วกันครับ ก็จะได้ให้กลิ่นหอมกับตัวน้ำซุปครับ เดี๋ยวเราปล่อยให้น้ำเดือดสักครู่ครับให้ตัวสมุนไพรพวกนี้มีกลิ่นหอมแล้วตามด้วยกระดูกปลาครับ อย่าลืมนะครับบอกทุกครั้งเลยเช่นกันใส่กระดูกปลาเนื้อปลาไปเรียบร้อยแล้วในน้ำซุปห้ามคนนะครับเดี๋ยวมันจะคาว ในระหว่างที่เรากำลังรอน้ำซุปเดือดนะครับเราก็มาจัดการแล่เนื้อปลาเป็นชิ้นบางๆกันครับจะได้ง่ายต่อการทานด้วยเราได้เนื้อปลาที่ซอยเรียบร้อยแล้วนะครับกลับมาดูที่น้ำซุปกันดีกว่าครับตอนนี้ตัวน้ำซุปก็ น่าจะเข้าที่เรียบร้อยแล้วนะครับเนื้อปลาก็เริ่มสุกเรียบร้อยแล้วคิดว่าตอนนี้ตัวน้ำซุปนะครับค่อนข้างจะเข้มข้นพอสมควรแล้วเราก็จะตักเอาเฉพาะน้ำซุปนะครับก็กรองเฉพาะเอาเนื้อไอ้กระดูกทั้งหลายแหล่ออกมานะครับเราจะเอาแค่ตัวน้ำซุปไว้ใช้นะครับเพราะฉะนั้นก็จัดการ เอากระดูกขึ้นมาได้เลย แล้วเดี๋ยวเราก็กรองเฉพาะตัวน้ำซุปออกมานะครับ เราได้น้ำซุปปลาที่ข้นมากๆเลยทีเดียวนะครับรสชาติก็น่าจะดีเลยทีเดียวลองชิมดูสิอดใจไม่ได้ รสชาติปลาเข้มข้นครับดีมากเลยทีเดียวเพราะฉะนั้นตอนนี้ทุกอย่างของน้ำซุปเรียบร้อยแล้วเรามาเตรียมทำเนื้อปลากันครับ สำหรับตัวเนื้อปลานะครับเราตั้งกระทะเรียบร้อยแล้วใส่น้ำมันอีกสักเล็กน้อยครับ น้ำมันในกระทะเริ่มร้อนแล้วนะครับเพราะฉะนั้นจัดการเจียวตัวหอมแดงกันก่อนเลยครับ แล้วก็ตามด้วยตัวตั้งฉ่าย เนื้อปลาก็จะมีรสชาติขึ้นนะครับเวลาเราทำ พอตัวหอมแดงเนี่ยเริ่มสุกนะครับเริ่มสุกเริ่มเหลืองๆแล้วก็จัดการเอาเนื้อปลาลงได้เลยครับ กระจายกระจายให้ตัวเนื้อปลามันโดนความร้อนทั่วๆนะฮะ ทีเนื้อปลาก็ไม่ต้องไปผัดเยอะนะครับเพราะว่าเนื้อปลามันค่อนข้างนิ่มเดี๋ยวมันจะเละซะก่อนก็ปล่อยให้มันเหมือนกับโดนความร้อนจนมันเริ่มขาวๆนะครับ พอตอนนี้เนื้อปลาเริ่มสุกได้ที่แล้วนะครับเริ่มสุกพอสมควรแล้วไม่จำเป็นต้องสุกทั้งหมดนะครับเราก็เอาน้ำซุปครับลงได้เลยตอนนี้เราก็จะได้น้ำซุปต้มกับเนื้อปลาไปเรื่อยๆให้เนื้อปลามันสุกให้เต็มที่ครับ ตอนนี้ตัวน้ำซุปก็เริ่มเดือดเรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นเรามาปรุงรสกันอีกสักเล็กน้อยครับใส่ซีอิ๊วขาวนะครับสักนิดนึงแล้วกันอาจจะยังไม่ต้องเยอะแล้วหลังจากนั้นก็เติมใบผักชีครับ แล้วก็ถ้าใครมีต้นหอมซอยหรืออะไรก็ใส่ได้เช่นกันตัวน้ำซุปของเราก็เป็นอันเรียบร้อยครับง่ายๆเลยทีเดียวสำหรับน้ำซุปปลาเพราะฉะนั้นจากนี้เรามาเตรียมตักข้าวต้มได้เลยครับ เราก็เอาข้าวต้มแบบแห้งๆแล้วกันนะครับไม่ต้องเอาน้ำมาด้วยเพื่อน้ำซุปเราใช้จากตรงตัวกระทะที่เราต้มไว้นะครับ ได้ข้าวต้มเรียบร้อยแล้วก็แต่งหน้าด้วยกระเทียมเจียวครับ แล้วก็ปิดท้ายด้วยยอดผักชีสักหนึ่งยอด เป็นเรียบร้อยแล้วครับสำหรับเมนูวันนี้ข้าวต้มปลาเมนูอาหารย่อยง่ายยอดนิยมอันดับหนึ่งครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับท่านไม่มากก็น้อยครับรายการสาระเมนูอาหารทำกันง่ายๆจับนั่นผสมนี่ได้เมนูอร่อยๆมาทานกันครับ แล้วก็เกร็ดเล็กๆน้อยๆที่มาเล่าสู่กันฟัง ฝากติดตามด้วยนะครับแล้วก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามกันมาปีนี้ก็เป็นปีที่ 4 แล้วเรียบร้อยนะครับตอนนี้ลุงน้ำทำครัวนะครับก็มีผู้ติดตามอยู่ประมาณสัก 4,000 กว่าคนครับฝากช่วยแชร์สาระกันต่อด้วยหวังว่าเราจะมีผู้ติดตามกันถึง 5,000 คนนะครับภายในกลางปีนี้ และต้องขอขอบคุณปอเจริญฟาร์มฟาร์มสตอรี่แล้วก็อาควาช็อปครับที่ร่วมสนับสนุนรายการนำสาระดีๆเมนูดีๆและสำคัญที่สุดนะครับพันธุ์ปลาดีๆมาให้เกษตรกรไทยครับฟาร์มปลาที่ไหนครับอยากได้พันธุ์ปลาเลี้ยงง่ายโตไวกำไรดีติดต่อเข้ามาได้นะครับทางฟาร์มยินดีให้คำแนะนำคำปรึกษาคำแนะนำกับการเลี้ยงปลาที่เหมาะกับฟาร์มของท่านครับ และที่ฟาร์มครับยังมีเทคโนโลยีแล้วก็เครื่องมือที่ทันสมัยครับ เพื่อให้มั่นใจได้ว่าพันธุ์ปลาที่เลี้ยงครับปลอดภัยไร้โรคติดต่อและเพื่อให้ฟาร์มปลาของท่านนะครับได้ผลิตปลาที่มีอนามัยดีส่งต่อปลาคุณภาพให้กับลูกค้าของท่านส่วนคลิปหน้านะครับเราจะทำเมนูอะไรนั้นอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับกดหัวใจด้วยก็ยิ่งดีนะครับ ถึงเวลามีคลิปใหม่ๆจะได้เตือนกันด้วย แล้วเรามาทำเมนูอร่อยๆด้วยกันครับ ขอให้ทุกท่านมีความสุขและก็สุขภาพดีลุงน้ำทำครัวสวัสดีครับ หอมน่าอร่อย